สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวกิ่งคำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวกิ่งคำก็กำลังว่าสิไปนากับอานนท์พ่อแม่พี่น้องก็พอดีว่าอันรถเฮาก็ขี่มาดีๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง รถเฮาก็ได้ มันอยู่ๆมันก็ลับตึดๆๆๆไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวกิ่งคำก็ติดแนวใดก็ติดบ่ได้เนาะ แล้วก็โทรให้บ่าวแสนมาเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็นั่งท่าให้บ่าวแสนมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ เปิดเบิ่งน้ำมันก็ยังๆอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็รอให้บ่าวแสนมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ลาวเบิ่งให้เนาะ คือนั่งคักแท้ อานนท์ก็นั่งดิ้นอยู่หนทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดิ้นทรายเนาะ เห็นดินทรายแล้วก็นั่งดิ้นแบบบ่ต้องห่วงหยังเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงอยู่ลูก อุ้ย <laughs> อุ้ย อุ้ย แล่น <laughs> อุ้ย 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 แล่น <laughs> เด้ พอ อันพอมาแล้วลูก พอมาแล้ว
เอ้ย ไม่ใช่ลูก
เจ้าเป็นหยังกินนี่ เจ้าย้านรถบ่ลูก โอ้ย ย้านรถแล่น ไปสั่นแล่นปุ๊บ <laughs> พอมาเบิ่งรถให้ได้ลูก
พอหยอกดีกว่า
บ่าวแสนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ท่ออัน บ่อันท่านได้ไปเฮ็ดเวียกเนาะ โทรไปกำลังสิไปเฮ็ดเวียกบ่าวแสนกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดจังได๋ก็ติดบ่ได้แหม ว่าน้ำมันเบิดไขเบิ่งก็ยังๆอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเบิ่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะ เฮ้ย นี่ก็มันก็ห้างเลย เฒ่าอะไร
มันก็ 10 กว่าปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาดูว่าเขาสิมา
ยามบอกอยู่ลูก ให้อันพอติดเบิ่งอยู่ลูกละ เฮาไปหน้าแม่ตู้ <laughs> ญาติ เอ้า คือติดไล่
ทั่วใช่ไหม
บ่ กินนี่ติดบ่ได้ดอกเลย ตอนแรกว่าติดไล่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้เฮาขี่รถมารถเป็นอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ จักสิไปฮอดนาหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
น้ำดอกบ่
เป็นอะไร เปลี่ยนหัวเทียนใหม่บ่ เอา เอา นี่ลูกนี่นะ มันตกออกมาแต่นี่บ่ลูก แต่กล่องนี่บ่ อาเซนกำลังเปลี่ยนหัวเทียนให้ใหม่ ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่น้ำมันมันซึม มื้อวานนี่เนาะ น้ำมันมันซึมรถ ถ้าพอเราเอาไปห้านซ่อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปห้านซ่อมรถ จักเขาเจ้าเปลี่ยนอิหยังให้บุ เฮ็ดให้น้ำมันมันแบบบ่ให้มันออกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดมาขับขี่มื้อนี้ก็เป็นมีปัญหาเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง น้ำมันมันก็คือยังมีอยู่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นแบบลักษณะ รับไปแบบคือน้ำมันมันเบิดนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปให้ดูกัน
อุ้ยๆอย่าไปหมุนลูกละ มึงเนี่ยมันฮ้อนแดดลูก เฮาสิไปฮอดนาอยู่บ่ล่ะอานนท์มื้อนี้ฮะ ไปฮอดนาอยู่บ่มื้อนี้ รถคันนี้ก็หลายปีเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยแบบมีปัญหาเนาะได้10ปลายปีเลย
No.
ตอนบอกให้บ่าวแสนมาเบิ่งตะบิดน่ะ มันติดได้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดว่ามันบ่เป็นหยังแล้วเนาะคิดว่ามันติดยากซื่อๆ บัดพออันขี่มาอีกหน่อยหนึ่งมันก็เป็นอีก ก็เลยโทรให้บ่นำบ่าวแสนมาอีกเนาะ มาเบิ่งให้อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม้องเปลี่ยนหัวเทียนบ่
ยัง
ใช่ลูกโอ้ยอมไปทั่วทีบแท้ลูกเอ้ย
ดัง
ยาง
เอาไง
ติดง่ายอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยใส่หัวเทียนใหม่เนาะเอ้า
เอา
แต่ว่าเป็นลักษณะคือบ่มีกำลังตีเนาะเอ้ยเนาะ นี่คือบ่มีกำลังตีนี่
ที่รถพอแล้ว ที่รถพอ
ขี่รถพ่อแซน เจ้าบ่ขี่รถแม่บ่ ไปได้แล้ว เอาขี่ไปขี่ไปแล้วมันก็ลับนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันแบบ มันเป็นลักษณะคือน้ำมันเบิดแบบขี่ไปดีๆก็ตุ๊ดๆๆๆดับไปเลยจังซี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยโทรให้บ่าวแสนมาเบิ่งให้เนาะ บ่าวแสนมาเป็นลักษณะคือน้ำมัน มันบ่ไหลเข้าอันอิหยังมันน่ะ เพิ่นฮ้องอิหยัง <laughs> คล้ายคือน้ำมันมันบ่ไหลมันมาค้างอยู่หม้องใดหม้องหนึ่งค้างสายนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็เลยเปลี่ยนขี้วิวให้เนาะไอ้เปลี่ยนหัวเทียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนหัวเทียนให้ มื้อนี้ก็เลยสวยมื้อนี้ก็ได้ เจ้าสิขับรถพ่อแสนบ่ลูกมาขึ้นรถขึ้นขี่รถพ่อแสนลูกเดี๋ยวแม่ขับให้ พ่อคุยโทรศัพท์ลูกไป ตามก้นพ่อไปไป
ไว้ปอตาปอ
อืม
ยังจิ้วเนี่ย
โดยยางติ้วลูก โอ้ยเฮ็ดหยังไปนั่นน่ะนะเบิ่งแม่สิเอาให้ไปไสดอก
นั่งเนาะ
โคกมะขามลูก
เอารถไปก่อนนะ
ให้ข้อยไปก่อนบ่
ทางก่อน
กับอานนท์กะมาฮอดนาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่บ่าวแสนเนาะกำลังมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ถ่าให้บ่าวแสนมาแหละเนาะเฮาก็ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะรถก็ได้อยู่ๆก็มีปัญหาเนาะเฮากำลังขี่ รถมาแต่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมุ่งหน้าว่าสิมานานี่แหละอยู่ๆก็คล้ายๆคือน้ำมันเบิด ตอนแรกสาวกินค่ำคิดว่าน้ำมันเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดพอเปิดเบิ่งน้ำมันก็ยังอยู่เนาะแต่มันเป็นลักษณะคล้ายๆคือ เฮาขี่ไปดีๆนะพ่อแม่พี่น้องแล้วมันก็ตึ๊ดๆๆๆแบบคือน้ำมันเบิดเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดมาไขเบิ่งน้ำมันก็ยังอยู่ ติดแนวใดก็ติดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวขี้คำก็เลยโทรให้บ่าวแสนมาเบิ่งให้ อยู่กลางทางเมื่อกี้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนมาเบิ่งให้เนี่ยบอกบ่าวแสนว่า มันขี่ไปได้ประมาณสัก อัน 4-5 เมตรแล้วมันลับไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิเป็นลักษณะคือ
แม่ตัวตับนุ่น
โดยดุมันสิเป็นลักษณะคือมันกั้นน้ำมันนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิให้เฒ่าพ่อเอาเมื่อ แปลงตอนแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้อันขี่เที่ยวไปเที่ยวมามานาพอได้มาเบิ่งงัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ได้ตัวตุ้น
โดยดุ บัดพ่ออันอยู่หน้ามันบ่ค่อยมีสัญญาณปานใดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เซนก็เวลา โหลดคลิปลงเอาคลิปลงYouTube อิหยังจังซี่นะเนาะ
แม่ตัวตับนุ่น
ก็ต้องโหลดอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็เลยพากัน
แม่ตัวตับนุ่น
โดยดุ เฮาก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาเลยตอนเว้นเฮาก็มาเบิ่งงัวอยู่นาแหละตอนแลงเฮาก็มานอนอยู่บ้านจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวแสนก็มาฮอดแล้วก็มาจอดรถเม่นไห้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะรถเฮาอันภูมิอันรถอันมีปัญหาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจอดรถเว้นให้แล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามัน สวยแล้วเนาะแล้วก็ เวลาก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ9 โมงเกือบ10 โมงเลยเนาะเฮาก็เลยบ่าวแสนก็เลยมาจอดรถเม่นให้แล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิไปหลายทางเนาะ แต่รถบ่าวแสนก็มีปัญหาอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราล่มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ล่ม2-3 มื้อผ่านมาแล้วมั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตกใจที่ว่าบ่าวแสนโทรมาบอกว่ารถล่มนะเนาะก็ เป็นห่วงแล้วก็ โทรหาติดตามตลอด คือมื้อนั้นน่ะไปคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวแสนก็เลยแบบ มีกับเก้ย้อนกับเก้ตัวเดียวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เฮ็ดให้ ตกใจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนาะล้มแต่ว่าก็โชคดีตรงที่ว่าคน บ่ได้เป็นหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบัดพอมามื้อนี้ ก็รถสาวกิ่งค่ำก็มีปัญหาอีกเนาะบ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังบ่เข้าใจคือกันเนาะเป็นช่วงนี้เป็นหยังคือแบบ เป็นนำ แบบมีปัญหาเรื่องรถนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าเมื่อก่อนก็สองสามมื้อขึ้นหลังอะ รถบ่าวแสนก็ล้ม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าก็บ่เจ็บแฮงปานใดเนาะ แค่แขนถึกกับหัวเข่าถึกไปนิดหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดพอมามื้อนี้ก็รถก็มีปัญหาเนาะ บัดแลงเฮาก็สิเอาเมือซ่อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิได้ขี่ไปขี่มาอยู่นา พอกลับไปกลับมาพอได้มีรถขี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาเมือซ่อมเนาะ ให้เฒ่าพ่อลาวเอาเมือซ่อมให้มาแลงพ่อแม่พี่น้อง รถคันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือรถคันนี้ก็ได้หลายปีแล้วเนาะ มันก็สิประมาณอัน 10 12 หรือว่า 13 ปีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถคันนี้ก็โดนเลยเนาะ เฮาก็เลยแบบ มันก็เลยแบบมีปัญหานะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตั้งแต่แรกๆ รถครอบครัวสาวกิ่งคำก็ซื้อรถคันนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่หาเงินอยู่ไทยก็ออกรถจักรกับรถไถเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางไปนั่นไปนี่ เพื่อสิได้มีความสะดวกสบายในการเดินทางไปหั้นไปนี่นะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ 10 ปลายปีแล้วเนาะ มันก็กำลังเริ่มมีปัญหา ก็ถือว่ามันก็คือสิใช้งานมันหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะ มันก็เลยแบบใช้งานโดนแล้วหั้นนะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็เลยมีปัญหาเนาะ ต่อมาก็พอแต่งงานกับบ่าวแสนก็เลยซื้อรถคันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อรถคันนี้เพราะว่าบ่าวแสนเพิ่นอยากได้ไว้ไปหั้นไปนี่ แต่รถคันนี้ก็แปลงเบิดหลายแสนเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นซูนิก แปลงเบิดหลายแสนเติบแล้วจั่งขี่ได้ อันนี้ก็ได้ มักมีปัญหาเนาะ รถคันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนบ่าวแสนเพิ่นกะสิเอารถคันนี้แหละขนเครื่องไปซ่อยเหลือเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอมันมีปัญหาแล้วก็ขนเครื่อง เวลาขนเครื่องไปมันสิมักหลับนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยใช้บ่สะดวก ก็เลยบ่ได้อันนั้น ก็เลยออกใหม่ ออกก็คือเว็บไอตรงที่บ่าวแสนใช้อยู่คุมื้อนี้นะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบตัวนั้นมันก็ยังแบบเวลาเฮาขนเครื่องขนหยังไปมันก็จั่งบ่มีปัญหาเนาะ รถสองคันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าเฮาขี่ไปด้ามอัน 10-20 กิโลนี่ก็ถือว่าไปได้เนาะ แต่ถ้าไปไกลกว่านี้ก็ไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ารถคันนี้ก็เริ่มมีปัญหาอีกแล้ว สงสัยสิถามหาช่างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อแลงเฮาก็สิให้เฒ่าพ่อเอาเมือหาช่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นย้อนหยังเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ เฮาก็สิให้ช่างเพิ่นเบิ่งให้ บ่าวแสนก็เปลี่ยนหัวเทียนให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นหยังลูก ฮะ โอ้ ขนมบ่ เดี๋ยวแม่เอาให้เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่เอาให้เด้อ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปเอาให้ อยู่นำถุงบ่เห็นบ่ลูก เพิ่งมาแต่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อขนมมานำ อานนท์ก็ถามหาขนม เฮาก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอมุกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมสาวกิ่งคำ เป็นกำลังใจให้สาวกิ่งคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับมื้อนี้เนาะก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกิ่งคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี